มาครับ สุกแล้วเรียบร้อย นี่ ไก่ ขาก็มี แซ่บๆ เลย ตับก็มี ไตก็มี มา กินแล้ว จากที่เฮาถ่ายให้เบิ่งอยู่หม้อเนาะ ถ่ายเบิ่งอยู่หม้อว่า ตักให้เบิ่งเป็นจั่งใด ตอนนี้เฮาก็กินครับบัดนี้ โดยเชฟบัติพาแซ่บ ต้มไก่ครับ ต้มไก่บ้านคือเก่าหั่นละ ต้มไก่แซ่บๆ คือเก่า จำไหม ขาไก่ ไก่หนุ่ม ไก่ประมาณ ไก่แม่สาวประมาณโลกว่า เกือบ 2 โลแล้วครับ ไก่ตัวนี้ ไก่ดำ มันอาหารเปลืองนะครับเนาะ ก็เปลืองอาหารเขากับ นี่คือเลือดเด้อนี่ ไก่สาวกระดูกอ่อน แซ่บๆ ครับ ยอดเลย ดูหา ไต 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 พี่น้อง ไต ไตไก่ ไก่นุ่มๆ นี่บ่หยาบเด้อ ไตบ่ทันหยาบ นี่ จ้ำน้ำพริกเบิ่งเลย จ้ำเลย อาหารบ้านเฮา บ่กินหรูหราบุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์ บ่อิหยังก็คือเพิ่นดอก แบบสบายๆ กินแบบบ้านเฮา จ้ำ ขาไก่ผู้เฒ่าเพิ่นบ่ให้ค่อยกินเด้ขาไก่ สมัยเป็นเด็กน้อยนี่ โอ้ ซื้อกินขาไก่ยาก แต่ว่าตอนนี้ใหญ่แล้ว ตะกี้ขาไก่บ่ค่อยมีเนาะ บ่ค่อยมีขายในตลาด ซุมื้อนี้มันมีขายในตลาดแล้ว เฮาก็กินโดยสบายใจอยู่ บ่ได้แย่งกัน ไก่ขาดำ ไก่ดำ ไก่ดำเป็นยาเด้ แต่มันไก่ดำภูพานเป็นยา แต่ว่านี่บ่ภูพาน จำไหม จำครับ น้องเอ้ย หาอยู่หากิน มันธรรมดา อาหารหลาย หลากหลายครับ กินตับ กินไต กินมันไป เดี๋ยวหาตับให้เบิ่ง นี่ นี่ตับ ตับ ตับ เข้าใจไหม กินของไง เดี๋ยวสิแบบ ผู้เฒ่าว่ากินข้าวในดอก บ่กินข้าวนำมันบ่ ทำบ่ได้ อื้อหือ เอา เรื่องครับ ทำนี่แหละครับผม